แสงดาว หญิงสาวที่ควรจะมีความสุขที่สุด ป่วยเป็นโรคลูคีเมียระยะสุดท้าย หมอบอกว่า เธอมีชีวิตอยู่ได้แค่หกสิบวันเท่านั้น วันแรกที่เธอรู้ เธอบอกเลิกกับศรัทธาชายหนุ่มที่เธอรัก
ออกไป ฉันบอกให้ออกไป
ในยามที่ชีวิตต้องเผชิญความยากลำบาก สิ่งที่คนเราต้องการ คืออะไร ชายหนุ่มกลับมาหาเธออีกครั้ง และขอเธอแต่งงาน แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาอันแสนสั้น ที่เขาได้อยู่เคียงข้างเธอ แต่นี่คือความรักและการดูแลที่ใครหลายคนมองหามาชั่วชีวิตมิใช่หรือ หกสิบห้าปีไทยประกันชีวิตดูแลคุณไม่เคยเปลี่ยนแปลง
คุณว่ามีเหตุผลอะไร ที่ทำให้ชายแก่อายุ แปดสิบหก ต้องตื่นแต่เช้า เตรียมกระติกน้ำซุป สะพายซอสองสาย เดินออกจากบ้านกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร เพื่อไปเล่นเพลงบนเนินเขา แกทำแบบนี้ทุกวัน เป็นเวลากว่า สามสิบ ปีมาแล้ว ปู่ชิวให้สัญญากับภรรยาว่า จะทำน้ำซุปให้เธอทานทุกเช้า และจะเล่นเพลงที่เธอชอบให้เธอฟังไปตลอดชีวิต นั่นคือเรื่องของปู่ชิว สำหรับคุณ ลองถามตัวคุณเองดูไหมว่า คุณดูแลคนที่คุณรักมากแค่ไหน
ไทยประกันชีวิต